สวัสดีตอนแลงจ้า หลังฝนตก ชุ่มฉ่ำแหน่จักหน่อย นี่ ชุ่มชื่นแฮง พอจะมีน้ำนิดๆ สิพาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะในคันแท ข้าวก็อยากงามอยู่ แต่บ่ทันมีน้ำแช่เนาะ นานี่ปลอดสาร บ่ได้คุมหญ้าเด้อค่ะ นี่มีน้ำนิดๆ ก็ตกลงมาอีกเรื่อยๆ ก็สิมีน้ำแช่ข้าวอยู่ คันฝนบ่ตกกะ นกติล่ะ นกจิกข้าวน้อย บรรยากาศหลังฝนตกเด้อค่ะ สดชื่น สุมไฟไล่แมงวันนะ แมงวันตอมงัวหลายหลาย ก็สุมไฟให้แหน่จักหน่อย จักมันสิไล่ได้บ่ดอก สุมไป สิพาไปเบิ่งเห็ดเผาะ สิมีสิทธิ์ลุ้นบ่ ต้องมาลุ้นกัน หม่องเคยเอา มันสิอยู่ในคันแทเนาะ ฝั่งนั่น นาฝั่งนั่นน่ะ 4 ไร่ กะจำค่ะ จำให้เพิ่น จำไถ่ เขาเอิ้นจำไถ่เนาะ การเงินขัดสน ก็จำ เอาเงินก้อนมาหมุนเวียน พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศตอนแลง สดชื่น สดชื่น เสียงนกกะฮ้อง นกนี่แหละโตดีคัก จิกต้นข้าว มุ่น เป็นมุ่น บ่มีน้ำนกกะจิกข้าว มีน้ำบักหอยกะกินข้าว โอ้ งึดหลาย บ่มีความพอดี แต่ว่างานนี้มีหอยแต่กะบ่รุนแรง บ่ถึงขนาดกินข้าวมุ่น นี่คือข้าวน้อย คันเขาได้น้ำแช่เขาก็สิงามขึ้นมาเนี่ย หว่านข้าวพี่น้อง บ่เคยดำดอกเดี๋ยวนี้ ดำบ่ได้แล้ว มันเมื่อย แล้วก็ลงทุนหลาย บรรยากาศ หลังฝนตกตอนแลงๆ นี่ คันแทนี่เคยมีเห็ดเผาะ สิพามาเบิ่ง สิมีบ่ตอนนี้ ฝั่งนี้บ่เคยได้ฉีดยา ก็ถือว่าปลอดสาร แต่ว่าฝั่งโน้นเพิ่นฉีดยาดีแฮง จำนาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เป็นชาวนาที่ถนัดฉีดเหลือเกิน เห็ดเผาะมันก็ขึ้นฝั่งเพิ่นบัดนี้ ลวดกั้นงัวบ่ทันได้เก็บเบิดอยู่ จักยากอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย สิเบิ่งเด้อเห็ดเผาะ นี่ อันดอกแก่ๆ มันอยู่ฝั่งเพิ่นเบิดเด้ โอ้ ไผสิกล้ากินเนาะ ดอกแก่ๆ อยู่ฝั่งนี่ มันก็สิออกเห็ดอ่อนอยู่ฝั่งนี่ เพราะฉะนั้นฝั่งนี่บ่ค่อยมี ฝั่งเจ้าของบ่ค่อยมี มีก็ส่วนน้อย ฝนตกเทื่อหนึ่ง คันมันตกเรื่อยๆ มันก็สิมีน้ำแช่อยู่ โอ้ย ข้ามลวดก่อน บ่มีหยังดอก ไฟบ่ได้เปิดแล้ว แต่เก็บลวดบ่ทันแล้ว เอ้า นี่เห็ดเผาะแก่นี่นะ นี่ มันกองกันอยู่ฝั่งนี่นะ เอ้า น่ะ นี่ คันมันกองอยู่ฝั่งนี่ เห็ดเผาะมันก็สิเกิดฝั่งนี่ เพราะฉะนั้นก็บ่ได้กินค่ะ เพราะว่าฝั่งนี่จำนาให้เพิ่น 4 ไร่ คือขัดสนเงินเนาะค่ะ เป็นช่วงหนึ่งขัดสนแฮง ก็จำ เขาเอิ้นจำไถ่ บ่ได้จำขาด คันจำขาดกะสิไร่ละ 1,000 ก็แค่ 4,000 แต่ว่าอันนี้จำไถ่แล้วแต่เฮาสิเว้ากันเอา อันนี้ก็คือ 40,000 ไร่ละหมื่น จำไถ่ ก็จำให้เอื้อยแหละ เอื้อยเพิ่นมีปัญหาเรื่องรถ เพิ่นออกรถให้ลูกชายเพิ่น มันเฮ็ดปัญหาไว้แม่ พี่น้องเอ้ย สดชื่นคัก นี่ต้นนี้นี่ ที่ฟ้าผ่า กะอยู่ใกล้ๆ เถียง มื้อนั้นก็นั่งอยู่เถียงนั่นละ ดังจนแบบตกใจเนาะ ฮ้องกรีดกรีดอะ หรือว่าลงใส่เจ้าของ พามาหาเห็ดเผาะก็บ่ได้เห็ดเผาะพอดอก ที่จริงคันแท้นี่ หาเทื่อหนึ่งก็คือได้แกงอยู่เด้ บ่ทันออกบ่ แต่ว่าฝั่งนี่มัน เพิ่นฉีดยา คันมันมีก็สิบ่เก็บกิน เคยเก็บกินแล้ว มันก็ฉีดใส่ฮอดคันแท้เนาะ เคยเก็บกินเทื่อหนึ่ง ชาปากเลย กินลูก กินเม็ดเดียวนะ เห็ดเผาะนะ ชาในปาก เทถิ่มเบิดเลย เห็ดเผาะมันก็สิสูญพันธุ์ย้อนคนฉีดยานั่นล่ะ แต่ว่าฝั่งนี้บ่ได้ฉีดเด้อพี่น้อง อุ้ย แน่ นี่ข้อยพ้อเห็ดเผาะ อันเย้ย อยู่ฝั่งเจ้าของด้วย บ่ได้ถืกยาดอกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ปลอดสารพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย บ่ได้เอาสอนลงมานำ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะนี่ หากินในคันแทนาล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีอันนั้น บ่มีป่าคือเขาเนาะแถวนี้ นี่คือเห็ดเผาะฝ้าย เขาสิขึ้นเป็นกลุ่ม คันเห็ดเผาะหนังสิบ่ขึ้นเป็นกลุ่มเด้ สิขึ้นยายไปเรื่อยๆ นี่ เอ้า หิน โอ้ย อันน้อยแท้ เอาสอดมานำของขุด แต่ว่าคันแทนี่ก็มีคนมาจอบอยู่เด้ เขาก็บ่คิดว่าเฮาก็สิเก็บคือกัน เขาก็จอบของเฮาคือกัน มันเคยมีเนาะ พี่น้องนี่เห็ดเผาะฝ้ายพี่น้องนี่ มันสิขึ้นเป็นกองสินี่ เอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะ บ่มีหนังก็มีฝ้ายแล้ว ก็ยังดี ไปป่นก็ได้ คันมันได้บ่หลายเนาะ ป่นใส่ปลาทู อุ๊ย นี่มันสิอยู่เป็นรังๆ จั่งซี้นะ เห็ดเผาะฝ้าย บ่คือเห็ดเผาะหนังเด้ เห็ดเผาะหนังหลายแต่มันขึ้นในอันนั้น มันขึ้นในป่าเนาะ เขาต้องมีป่า อุ้ย พี่น้อง ดีแต่ข่อยย่างมามื้อนี้ เห็นฝนมันตกว่ามันต้องเห็นล่ะ มาเลาะหลายเทื่อแล้วบ่เห็นจักเทื่อ ฝนตกมันก็สิสะให้เห็น อันมันสิเป็น นี่ เห็ดเผาะฝ้ายมันสิเป็นอันนี้นะนี่ นี่ สิเป็นใยขาวๆ นะพี่น้อง เฮาก็สิเห็นจั่งซี้ เฮาก็สิง่ายในการหา บ่จำเป็นต้องมีมีด มีเสียม เอามือแข็งๆ นี่ล่ะ <laughs> อุ้ย ดีนะมา คันซั้นบ่ได้กินเลย อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ กองนี่ นี่ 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 กองนี่ กองนี่ อุ้ย อุ้ย ความสุขของข่อยเด้นี่ เฮ้ย กำลังได้เก็บเห็ดนำเขา อุ้ย เฮ้ย อันใดแก่บ่แก่ได้จั่งไปเลือกตอนล้าง อุ้ย นี่ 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 มันขึ้นเป็นกองเลย เป็นรังเลยนี่ คือรังไข่น่ะนะ อุ้ย เฮ้ย เว้ย แตกจ้อย เสียดาย อันอ่อนๆ น่าสิได้แกงนะนี่ อุ้ย ได้แกงอยู่ ขึ้นเยอะอยู่ ดีนะมานี่ เอา พี่น้อง นี่ เดี๋ยวตอนล้างก่อนจะค่อยอันนี้ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ นี่ มันเป็นฝายๆ เนาะ เป็นรังๆ เป็นอิหยังอะ เป็นขาวๆ อะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ความสุข ความสุขข่อยเด้ ข่อยมาพ้อนี่ นี่ อุ้ย มาแบบมือเปล่าเลย เอา มือแข็งๆ นี่ล่ะ เอา บ่คิดว่าสิมีเด้นี่ ดีนะมาเห็น เพราะว่ามันมีคนมาจอบคือกัน เขามาจอบนาเฮาเนาะ เฮาก็บ่อยากให้จอบดอก <laughs> อยากเก็บเองคือกัน มั่นใจเนาะ นาเจ้าของบ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง นี่เห็นบ่ มันสิเป็นขาวๆ ใยขาวๆ นี่คือเห็ดเลยเนี่ย นี่พี่น้อง เห็ดเผาะฝ้ายจ้ะ อย่าเพิ่งเบิดเด้อ กำลังเก็บม่วนๆ อย่าเพิ่งเบิดเด้ คันได้ซ้อนมานำก็ขูดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มันก็จะเห็นเรื่อยๆ ล่ะ นี่เห็นบ่ นี่คือเห็ดเผาะฝ้าย เขาสิอยู่เป็นรัง ความสุขเล็กๆ ดินมันสิพองๆ ขึ้น ลอง นี่ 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 นี่ไง นี่ นี่ อันนี้เห็ดแก่ นี่เด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันสิเหลียวเห็นนะ คันฝนตกมันสิเหลียวเห็น คันบ่มีฝนตกใส่บ่ ข้อยหาบ่เห็นเลยล่ะ นี่ อันนี้ไง นี่ไงจ๊ะ นี่ เก็บไปค่ะ ได้แกงหนึ่ง เก็บเห็ดน่ะมันก็ม่วนอยู่ มันสิบ่ม่วนยามล้าง เห็นบ่ โอ้ย สมกระจอกอยู่เด้อ ได้เก็บ ได้แกงอยู่ น้อยก็เอา เอาถิ่มไว้มันก็พอ นี่ ม่วนเด้ อยู่ในคันแทเด้อพี่น้องเอ้ย คันอยู่ฝั่งนั้นปกติมันก็หลายอยู่ แต่ว่าเขาฉีดยาค่ะ ให้เขามาเซานา เขาก็ทำลายคันแทเฮาอยู่ คือเขาฉีดยาดีดี คันแทที่เฮาเคยหากินหาอยาก กะบ่ได้หา บ่กล้า เฮ็ดจั่งใดเนาะ ทุกข์ยากก็ต้องจำให้เขา นี่คือเห็ดเผาะหนังนี่ มันสิขึ้นแค่ดอกเดียวจั่งซี้ มันขึ้นบ่หลายเด้ เห็ดเผาะหยังก็เอาตอนนี้ อยากกิน อยากกิน นี่ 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 นี่อันหนึ่ง นี่เห็นบ่ ตาดีๆ มันสิเห็น อุ๊ย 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 ขอเบิ่งอีกก่อน นี่ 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 นี่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังอันนี้ มันสิบ่ขึ้นหลายคือเห็ดเผาะฝ้ายนะ แต่ทั้งที่บางเทื่อกะ มันแก่เฮาก็ถิ่มไว้หลายอยู่ มันก็บ่เกิด นี่ นี่คือเห็ดเผาะหนัง มีให้เก็บนิดๆ เห็ดเผาะหนังมันสิมีหน่อย นี่ พี่น้องเอ้ย ข้อยได้หลายอยู่เด้ นี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ นี่เห็นบ่ ฮอยเสียมเขามาสับเบิ่ง กล้ามาสับ <laughs> กะหวงอยู่ หวงอยู่ เอาไปกินเจ้าของเนาะ ที่บ่ฉีดยาก็พอได้กินเจ้าของนี่ล่ะ ได้เก็บ ดีนะมาเห็นเอง คนอื่นเห็นก็เสียดาย เสียใจเลยล่ะ หญ้าหลายๆ ในกันแท้ หก โอ้ย เบิดละบ่ ป่าเขา ป่าเขา บ่มีดอกป่า อัน ป่าเห็ด บ่มีคือเขา หากินจั่งซี้ติซุปี ไม่มีป่าเห็ดหรอกจ้า เรามีแต่ป่าข้าว เดี๋ยวหาอีกก่อน คงจะมีแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ลาไปด้วยบรรยากาศตอนแลงๆ สดใสคักตอนแลง ลาไปด้วยกองเห็ดเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ โอ้ นี่ ได้แกงหนึ่งอยู่ แค่นี้เด้อค่ะ